สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยากจะให้มาดูเนาะถ้ามองผิวเผินเนี่ยจะมองว่ามันคือสีชมพูทั้งหมดใช่ค่ะคือสีชมพูทั้งหมดแต่ว่าชื่อจะไม่เหมือนกัน ลักษณะก็แตกต่างกันนิดนึงอยู่นิดเดียวนะคะ ดูนะคะ อยากจะให้ดูอันนี้นะคะเรียกว่าซุปเปอร์พิงค์นะคะซุปเปอร์พิงค์ก็หมายความว่าโอ้โหชมพูจ๋าเลยแหละชมพูจะมากกว่านะคะอันนี้ลัคกี้พิงค์นะคะ เห็นไหมคะสองพันนี้นะ จริงๆคือเขาเป็นไม้แบบนำเข้านะทุกคนอันนี้ต้องพูดความจริงนะ เป็นไม้นำเข้าแต่เป็นไม้ที่แบบ เขาสวยจริงๆนะคะแล้วเขาเป็นต้นที่แบบสวยมากๆนะคะความแตกต่างดูที่ไหนคะทุกคน ดูค่ะขนาดของใบค่ะ ซุปเปอร์พิงค์นี่นะคะเขาจะขนาดที่เล็กกว่าลัคกี้พิงค์นะคะลัคกี้พิงค์จะเป็นใบใหญ่กอใหญ่ มากๆเลยนะคะจะสูงกว่ามากคือสวยสวยมากๆเลยนะคะลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะแบบนี้แต่เขาจะลำต้นใหญ่มากๆนะคะใบใหญ่จริงๆค่ะทุกคน ความเป็นซุปเปอร์พิงค์อ่าลัคกี้พิงค์เนี่ยคือใหญ่นะคะส่วนซุปเปอร์พิงค์ จะเป็นต้นที่เล็กกว่าใบจะเล็กกว่านะคะ เขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ดูผิวเผินแล้วจะจำได้ไหมก็ให้แต่ให้ดูที่สัญลักษณ์ที่ยาบอกค่ะขนาดใบจะต่างกันจริงๆนะคะซุปเปอร์พิงค์เนี่ยเขาจะมีขนาดใบที่กว้างแต่ว่าจะไม่ยาวออกไปแต่ถ้าเป็นลัคกี้พิงค์เขาจะยาวนะคะ เผยออกแบบนี้ยาวเรียวเหมือนใบโพ ยาวออกมาเลยนะคะส่วนอันนี้จะเป็นค่อนข้างสั้นนะคะ สั้นจะไม่ยาวออกมามากนะคะลักษณะใบคล้ายกันแต่ความแบบ ใหญ่จะไม่เหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะคือความแตกต่างการบำรุงก็เหมือนเดิมค่ะอย่าใช้น้ำสาวข้าวนะในการบำรุงดูแลเขาเขาจะต้นใหญ่ออกสีดีมากนะคะแล้วก็บำรุงด้วยน้ำชูกำลังหนึ่งฝานะคะผสมกับน้ำหนึ่งลิตรแล้วลด รดน้ำให้เขานะคะบอกเลยว่าต้นสวยแข็งแรง รากเดินดีเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวยาจะให้ดูรากเนาะ ดูค่ะทุกคน รากออกมาไม่รู้จะมองเห็นไหมเห็นไหมคะ รากเขาเยอะจริงๆนะคะทุกคน รากเขาเยอะมากเลยนะคะ ดูค่ะ รากออกแบบเต็มเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใช้วิธีนี้บำรุงอย่างที่ย่าบอกนะ ได้ผลจริงๆนะคะ อย่าลืมไปลองหามาปลูกกันไว้นะคะ เป็นไม้มงคลที่ดีมากเลยค่ะ อโกนิมาเนี่ยเป็นราชาแห่งใบใบ ดังนั้นเราต้องมีสะสมยิ่งสีแบบนี้นะคะ ยิ่งแตกกอเก่งๆนะ สีจะสวยมากๆเลยค่ะ ต้องมีติดทุกบ้านเลยนะคะทุกคน วันนี้อย่าลืมไปลองหาปลูกกันดูนะคะ ซุปเปอร์พิงค์ ลัคกี้พิงค์ค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ